ร่างกายเรากำลังบอกอะไรอยู่ ทำไมคนตาบอดถึงสามารถจดจำเสียงได้ดีกว่าคนปกติมากขึ้นถึง 10 เท่า หูของเราเป็นเครื่องจักรที่ซับซ้อนมากกว่าที่คิด สามารถจดจำเสียงได้มากถึง 400,000 เสียงที่แตกต่างกัน นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าสมองส่วนที่ชื่อ auditory cortex ทำหน้าที่เก็บรูปแบบเสียงเหมือนไฟล์เสียงในคอมพิวเตอร์ การวิจัยจาก Johns Hopkins University พบว่าเราสามารถแยกแยะเสียงคุ้นเคยได้ภายในเวลาเพียง 0.1 วินาที สิ่งที่น่าทึ่งคือ ความจำเสียงนี้ไม่เสื่อมไปตามอายุเหมือนความจำอื่นๆ คนที่สูญเสียการมองเห็น จะมีพื้นที่สมองส่วนที่เคยใช้ประมวลผลภาพ เปลี่ยนมาช่วยประมวลผลเสียงแทน ทำให้ความสามารถในการจดจำเสียงเพิ่มขึ้นอย่างมาก นี่คือเหตุผลที่เราสามารถจำเสียงเพื่อนเก่าได้ แม้ได้คุยกันมานานหลายปี อยากรู้ทันร่างกายมากขึ้นในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามนะครับ